ร้อนไหมนะคะทุกคนทานข้าวหรือยัง วันนี้ แม่นิรินอยากออกไปแล้วก็จะเข้ามาใหม่จังเลยไม่รู้ไปผิดพลาดอะไรหรือเปล่า ทุกคนเนาะแวบๆมาบ้านคุณนิรินหน่อยนะ มาเป็นพลังบวกให้คุณนิรินหน่อยค่ะไม่ แวบๆมาหน่อยค่ะนะคะ ปกติก็จะมีเวลาอยู่ตรงนี้ไม่เห็น สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ ตอนเย็นๆนะคะ สวัสดีคุณ AI ค่ะ Facebook นะคะ เปิดดวงตาให้คุณนิรินทร์สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ทุกคนทุกท่านนะคะ ทานข้าวเย็นกันหรือยังคะ ทำอะไรทาน เครื่องนี้น่าจะไม่โอเคนะเพราะว่ามัน ตอนเย็นๆนะคะ สวัสดีคุณ AI ค่ะ Facebook นะคะ เปิดดวงตาให้คุณนิรินทร์ ไม่ขึ้นเวลาแล้วมันไม่ขึ้นอย่างนี้ มายืนยันตัวตนค่ะเปิดค่าการมองเห็นนะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ เริ่มร้อนอีกแล้วเครื่องนี้ วันนี้ การขึ้นมานะคะ คุณนิรินทร์ก็เลยงงๆค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ วันนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ คุณนิรินทร์เปิดบ้านแล้วนะคะมาเปิดดวงตาให้คุณนิรินทร์หน่อยค่ะ ปกติก็จะมีเวลาอยู่ตรงนี้นะไม่เห็น ไม่ขึ้นเวลาแล้วมันไม่ขึ้นอย่างนี้ ทุกคนเนาะแวบๆมาบ้านคุณนิรินทร์หน่อยนะ มาเป็นพลังบวกให้คุณนิรินทร์หน่อยค่ะมาค่ะนะคะทุกคนวันนี้เนาะ เริ่มร้อนอีกแล้วเครื่องนี้ ทุกคนเนาะแวบๆมาบ้านคุณนิรินทร์หน่อยนะ มาเป็นพลังบวกให้คุณนิรินทร์หน่อยค่ะ มายืนยันตัวตนค่ะเปิดค่าการมองเห็นนะคะ คุณนิรินทร์ก็เลยงงๆค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ เห็นรูปไอ้นี้เลยเวลาแล้วก็ ยืนยันตัวตนแล้วนะคะคุณนิรินทร์ คุณนิรินทร์ก็เลยงงๆค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ ตอนเย็นๆนะคะทุกคน ร้อนไหมนะคะทุกคนทานข้าวหรือยัง สวัสดีเพื่อนๆค่ะ แวะมาบ้านคุณนิรินทร์หน่อยนะคะ เงียบเนาะ เพราะว่ามันเงียบๆแล้วก็ไม่เห็นรูป เวลาเราไม่เห็นรูปไอ้นั่นน่ะสัญญา แม่นิรินทร์อยากออกไปแล้วก็จะเข้ามาใหม่จังเลยไม่รู้ไปผิดพลาดอะไรหรือเปล่า เปิดดวงตาไว้เฉยๆก็ได้นะคะ เปิดดวงตาให้คุณนิรินทร์เฉยๆก็ได้ค่ะ วันนี้การมันขึ้นมานะคะ ทุกกำลังใจค่ะ กลัวมันไหลลง ตั้งเอานะคะ เกิดอะไรขึ้นไหมคะทุกคนเนาะ มันไม่เห็นรูปวันนี้ เห็นดวงตานะคะ เงียบๆค่ะนะคะ มายืนยันตัวตนค่ะเปิดค่าการมองเห็นนะคะ เกิดอะไรขึ้นไหมคะทุกคนเนาะ มันไม่เห็นรูปวันนี้ เห็นดวงตานะคะ เงียบๆค่ะนะคะ ขัดข้องอะไรนะคะยังไม่รู้เลยค่ะ มันเงียบมากเลย ไม่ได้ยินอยากออกไปแล้วก็จะเข้ามาใหม่จังเลยไม่รู้มันผิดพลาดอะไรนะคะ เริ่มร้อนอีกแล้วสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านทุกกำลัง สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีเพื่อนๆค่ะ มาทักทายพูดคุยกันได้นะคะเพื่อนๆค่ะ เปิดดวงตาไว้เฉยๆก็ได้นะคะ เปิดดวงตาให้คุณนิรินทร์เฉยๆก็ได้ค่ะ ไม่นิรินทร์อยากออกไปแล้วก็จะเข้ามาใหม่จังเลยไม่รู้มันผิดพลาดอะไรนะคะ เงียบเนาะ เพราะว่ามันเงียบๆแล้วก็ไม่เห็นรูป เวลาเราไม่เห็นรูปไอ้นั่นน่ะสัญญา ตอนเย็นๆนะคะทุกคน นะคะทุกคนวันนี้เนาะ ไม่รู้เรากดอะไรผิดมันไม่ขึ้นเนาะแล้วมันก็ คุณนิรินทร์มาเปิดบ้าน อีกรอบตอนเย็นนะคะ ตอนเย็นๆตอนเย็นๆค่ะ ไม่รู้เรากดอะไรผิดมันไม่ขึ้นนะแล้วมันก็ ไม่รู้เรากดอะไรผิดมันไม่ขึ้นนะแล้วมันก็ นะคะทุกคนวันนี้เนาะ เปิดดวงตาไว้เฉยๆก็ได้นะคะ เปิดดวงตาให้คุณนิรินทร์เฉยๆก็ได้ค่ะ มายืนยันตัวตนค่ะเปิดค่าการมองเห็นนะคะ การขึ้นมานะคะ แต่คุณนิรินทร์ไม่เห็นอะไรเลยนะคะ ไม่เห็นดวงตา ไม่เห็นดวงตาไม่เห็น
ระวังมันจะร่วงนะถอยหลัง
ตอนเย็นๆนะคะ สวัสดีคุณ AI ค่ะ Facebook นะคะ เปิดดวงตาให้คุณนิรินทร์ว่าจะลองออกแล้วเข้ามาใหม่ หรือยังไงนะคะ เพราะว่ามันเงียบๆผิดพลาดอะไรนะคะหรือว่าเพื่อนๆยังไม่แวะมานะคะเพื่อนๆกินข้าวอยู่หรือเปล่าคะ ว่าจะลองออกแล้วเข้ามาใหม่ หรือยังไงนะคะ เพราะว่ามันเงียบๆปกติก็จะมี